สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบกับเรา3คนอีกแล้วนะฮะผมเกมน้องนนท์แล้วก็น้องมิกนะครับวันนี้นะครับเรา3คนนะฮะจะมากินส้มตำ หมูย่างนะครับผมแล้วก็ไก่ย่างนะครับผม
ไก่ย่างไก่หมุน
ไก่หมุน
ไก่หมุนใช่ไก่หมุน5ลาว
ห้าลาวเหรือดาวไอ้
<laughs> 5ลาว
อ๋อ
วันนี้เป็นใช่วันนี้เป็นสามชั้นย่างนะครับผมร้อนๆเลยนะครับ
เขามีห้าลาวไง
คิดว่าพูด
มา พูดมากเดี๋ยวไก่มันจะเย็นนะครับผมหมูนี่ก็ร้อนๆอยู่ด้วย
หมูเย็นก่อน
คิดว่าพูดดาวพูดไอ้ไก่ให้ย่างห้าลาวไม่ชัดเอ้ยดาว
อันนี้ไม่ดาวครับผมลาวเขามี5ลาว
อ๋อ
มาครับทุกคนครับกินด้วยกันครับผมวันนี้ส้มตำ
หืม
หมูย่าง หอมหอม
น่องนี้ต้องเป็นของข้า
ขอพี่น้องหนึ่ง
อืมไปฉีกน่อง หมดไหมเนี่ย ดึงมาเนี่ย
ทั้งหมูทั้งไก่ครับวันนี้
หมดอยู่แล้ว
อือหือ
ฉีกข้าด้วยข้าเฉียงก็ได้
ห่อน อืมไม่ได้คือ
แย่งหนัง
กูว่า
มาครับทุกคนครับกินด้วยกันครับผมวันนี้ส้มตำไก่ย่างแล้วก็หมูสามชั้นครับผมวันนี้
อืม
สุดยอดมาก
เฮ้ย
อ่ะ
<laughs> กินเองสิ
นี่หนังนะครับพี่เกมคัดมาให้โดยเฉพาะนะทุกคน ไอ้
เห็นว่าไอ้จอบเกี่ยวอะ
เนาะ
ส้มตำอร่อย
ไม่มีช้อนลืมช้อนครับวันนี้
กินอย่างเงี้ย
ใช้มือเนาะนี่เอาผักพันก็ได้ครับ
สไตล์บ้านๆนะทุกคน
ชิวๆเลยนะ
มือเลยครับ ช้อนไม่อร่อย ต้องใช้มือครับทุกคน
มันจะได้อรรถรสมากมาย
มือแล้วก็แย่งกันกินเอาหูสุดยอด
แซ่บ
อ้อห่อน
อุ้ยอุ้ย
อือหือ อ๋อ โอ้โหอ่ะ
อือหือ
สงสัยพี่เกมจะไม่กินข้าวเช้าครับคุณ
กิน
ไม่ห่วงร้อนห่วงเย็นเลย
ใจหิว อร่อยมาก
ร้อน แต่ไม่รู้กินยังไงผมมากินหนังมันเนี่ยทุกคน
เกี่ยวมันไง
นนดูดนมหมูไหมอ่ะ
กินหนังหมูกินหนังไก่ดีกว่า
ไอ้เขาไปแล้วอ่ะ
ยัง
<laughs> ยังอีดู
เขาบอก
หนังไก่และอร่อยสุด
ใช่
เพราะเขาทาอะไรไม่รู้ครับผมตอนเขาย่าง
ซอส หาซอส
ใช่เปล่า
<laughs> น่าจะใช่นะ
แตะหมูกันบ้างครับผม
อืมนนแตะอยู่คนเดียวเนี่ย
ไก่รู้สึกว่าไก่จะอร่อย ไก่มันก็อร่อยหมดเลยครับ
ไก่เจ้านี้อร่อยมากขอบอก
มันไม่แห้ง
อือหือ
หล่อไปทั้งน่องเลย
วิ่งไปซื้อ ประมาณ20 โลอ่ะทุกคนเนี่ย
ไม่ได้คิดว่าไปอ่ะ
วิ่งครับออกกำลังกาย
<laughs>
<laughs> กลับมานะไอ้เหลือแต่กระดูกอะ ไขมันสลายออกหมดอะ
วิ่งไป
แย่งกันกินอร่อยเดียวทุกคน
ใช่
หมูน่าจะมีน้ำจิ้มเนาะ
มีน้ำจิ้มแต่ไม่ได้เทครับ
อ๋อ
เกมหิวครับผมทุกคน
อย่างนี้แหละน้ำจิ้มละ
จักมือไข่เป็นมือไข่อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ศอกปากแตกอะ
ผมชอบกินคอมากนะทุกคน ใครชอบกินคอมากครับ
คอไก่
คอไก่ผมชอบกิน เพราะหนังมันเยอะ เนอะอ่ะ แต่มีกลิ่นเหม็นไหม้อยู่อะ
ได้มาก ส้มตำ
แต่ละคนคือแบบ
นี่ต้อง ฉีกอก
อืม
หักอกไก่ครับทุกคน
ครับ
ควันขึ้นเลย
นะครับทุกคนครับ ฉีกอก ไม่ต้องกินหนังนะทุกคนนี่
อันนี้สายหนังมั้ง
อร่อยไงหนังมันอะเพราะว่าเขาทาอะไรมาไม่รู้ครับ
หวานมาก
ซอส
ใช่อร่อย
ทาซอส
พี่เกมชอบกินของหวานนี่นะครับ
แล้วที่สำคัญมัน <laughs> ก็มัน
<laughs> นี่ไงสองคนนี่ไงชอบมันอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับผมพี่เกมคนเดียว
ใช่หรือ
ใช่ ขออภัยนะครับทุกคนเมื่อกี้เฟรมหาย
หมูครับหมู
เฟรมหายก็เลย
เมื่อกี้แขกมาครับผมลืมกดเลยครับผมช่วงนึงครับ
กินอย่างเดียวจะไก่จะหมดแล้วนะทุกคน
ประมาณ 4-5 นาที
ลืมกดอัดครับผมไม่เป็นไรครับผมเรากินต่อครับดีนะครับที่เราไปดูกล้องก่อน
เกือบไปแล้ว
<laughs> ไม่งั้นไม่ได้คลิปเลย
จะหมดแล้ว
เกือบจะหมดแล้วครับไม่เป็นไรครับผมหมูเรายังมีครับ
หมู เหลือเยอะมาก แต่ไก่เกือบหมดแล้ว
โอ้โหอุตส่าห์บอกรู้สึกว่าจะอิ่ม พี่เกมไปดูดับ
หมดเรียบร้อยครับไก่
หนึ่งตัว
เต็มเต็ม
เหมือนกินข้าวเหนียวเลย
รู้สึกว่า รู้สึกว่า <coughs> รู้สึกว่า
อูนะ
อิ่มแล้ว
รู้สึกว่าอีกคำนึง
ไม่ไหว
ไม่ชอบหมู
ส้มตำ หนึ่งครกหมด
รู้สึกเหมือนกำลังจะบินอีกรอบเหมือนเมื่อวานนะทุกคน
บินอีกไปบินกัน
บิน
บินแล้ว
ไปแล้วไปอวกาศ ตอนนี้ผมอยู่ที่ขั้วโลกเอ้ย
โคตรลวก
ตอนนี้ผมอยู่ที่ขั้วโลก
<laughs> โคตรลวก
ขั้วโลกเหนือ
โคตรลวกอะไอ้
ผมเจอหมีครับทุกคน หมีแพนด้า
มีแพนด้าอยู่คู่ลงเหนือ <laughs> มีแพนด้าอยู่คู่ลงเหนือ
ผมเจอหมี
อะไรครับเนี่ย
ผมเจอหมีขั้วโลกด้วยทุกคน
มีขาว
ใส่เสื้อสีดำมาทุกคนตัวอ้วนอ่ะตัดผมรองทรงเปิดข้างอ่ะ นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะนั่นอ่ะ ใส่เสื้อสีดำแดงอ่ะทุกคน
<laughs> ใครกันแน่
ไปแล้วไปแล้วสมองผมเบลอหมดละ อยู่ขั้วโลกเหนือ
โคลวกอะ
หมีไม่สนครับผมหมีกินอย่างเดียว
มีหิว
มีหิวข้าว
เก็บอาหารแล้วก็จำศีลนะ
ใช่ต้องตุนอาหารใช่ไหม
ใช่
ผมไปกินน้ำอยากกินน้ำซดน้ำ
บอกแล้วน้ำแซ่บวันนี้
เด็ดมากเลย
หมู
ไอ้มีของจ่อนคนเดียวเลยวันนี้ สดอย่างเดียวเลย
อ้าว
วันนี้มีช้อนอันเดียวครับผม
อะ ไม่แบ่งคนอื่นเลยนะ รู้ดิ
นี่ครับผมทุกคน
ต้องอย่างนั้น
เหงื่อแตกมาก
มะเขือเทศมะเขือเทศน่าจะได้แดง
หน้าแดง มือไม่มีแรง
พอบอกกินมะเขือเทศมือไม่แรงเลยอ่ะ
เปรี้ยวๆ
สู้ไก่ไม่ได้เนาะแรงดี
ใช่ ถ้าไก่นี่แยกกันคนละน่องเลยคน เหลือหนึ่งชิ้นอ่ะ
เหลือหนึ่งชิ้น ไอ้ว่าหมดก่อน
หมด
ใช่
ไม่หมดตรงนี้เดี๋ยวก็
หลังก็
หนังกล้องปิดคลิป
บอกเคยมีข้างไหนที่เฮากินบ่หมดอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตีนไก่ก็หมด
ความอร่อยนี่การันตีนะมิกครับ ซดน้ำแบบรัวๆเลย
บอกแล้วไอ้คือเปิดร้าน
ได้ความเค็มของขี้มือด้วยนะทุกคน
ไม่ต้องใส่น้ำปลาน้ำปลาร้าเลยใช่ไหม <laughs>
น่าอร่อยอ่ะทำไม่ได้อ่ะ
ซดเข้าไปอีก
จะมีในโคกนะน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ใส่ก่อน ไม่ใช่ใส่
พอแล้ว
หยกถ้วยสดกล้าหิเนี่ย
พอแล้วมั้ง
เอาได้ มันผูกน้องไปโรงเรียนน้องจะท้องเสีย
นี่ทุกคน
ถ้าไข่บอกไอ้สดเองอะ
ทุกคนจะมีในครกเนี่ย
อุ้ย
อ๋อ
นี่
พอแล้วบอกกินแล้วไอ้
ยกถาดสดเลย
พรุ่งนี้ท้องผมเสียแน่ทุกคนไปโรงเรียน
จิบเอาจิบเอา
บอกต้องกลัวไอ้ถ้ากินอันนี้เข้าไปหลายนะเขาบอกว่า
ไว้จุ่มเอาไว้จุ่มหมู
มันสลายไขมันได้
เอาไว้จุ่มหมู แซ่บมากนะแบบนี้
จะบอกว่ากัดแล้วครับกัดแล้ว
ไก่นะกินให้หมด เอาให้หมดจริงๆวันนี้
นะ ไหนบอกว่าอยากสดแล้วโอ้โห
ก็มันอร่อยอ่ะนอน
ดับเบิลสามเลยอ่ะโอ้โห ของเขาดีจริง
ก็บอกแล้วของอร่อย
หน้าแดงหน้าแดง หน้าแดง
เพชร
ซดน้ำตำไปประมาณ5ช้อน
10 กว่าช้อน
อ๋อแต่ตอน
เยอะอ่ะมัน
น่าจะถึง
นี้เราลืมกดอีกช็อตหนึ่ง
ใช่เยอะ
จะได้ครับผมตอนนั้น
นี่อีกช้อนหนึ่ง
อีกสองช้อน
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
สามช้อนสามช้อน
ให้พี่ซดบ้าง
เก็บไว้บ้าง
ไป
ก็ขอลูก
โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็มากินส้มตำไก่ย่างแล้วก็หมู
สามชั้น
สามชั้นครับผมหมูอีก1ชิ้นเดี๋ยวหลังกล้องเรียบร้อย
หมด ไม่เหลือแน่นอน
ไปคลิปนี้นะครับเรา3คนนะฮะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนชอบนะครับฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็น้องๆด้วยนะฮะและคลิปนี้ผมกับน้องๆขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้จะเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ สดอีกสดอีก